เสือทำเสือ
ทำการ์ตูน ทำไหนเป็นอะไรนี่ก็อยู่ วันฟรีอยู่เลยก็ไม่ยอ
แต่ว่าเปื่อนแต่ว่าน้องตั้ง
เราอยู่บนเขาก็ใจเปล่าโดนละทำไมเป็นสิ้นคือตาว่าใจเชื่อคือทำเชื่อก็ใจเปล่า
เออตามไปสิ
เสือมันอ้วนไม่เลี่ยมมันต้องตอดเสือตอดเด้อเด้อ
เออ
แต่มันทำไม่ได้ไกลๆดุแม่ก็หนังเล่นก็ดึกเร็ว เออทำไมจัดจัดเห็นวัวลานไม่เร็วกันมึง
เก็บแต่คุยเป็นลมแล้วเหนื่อยแล้ววะ
แล้วเสือลายแย่เคี้ยวมันหนังเคี้ยวปลา
แยกเคี้ยวมันหนังเคี้ยวปลา
มึงตัด กินปลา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 
กินปลาได้ยศ ร้อยจริงยศแต่ทำไหนเป็น อะ เวลาเลยกินปลา ปลาดิบ ไอ้ดิบจอเป็นเลยวะ
เสื้อ นึกถึงแมวนึกถึงแมวหลาเสื้อมันเดินไม่รู้มันหยางมันหยาง
เออนั่นก็ยังปื้อ
ดุมกันแล้วมันดุมกันมันดุมกันดุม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 อย่ามันเหมือนม่านกูอ่ะนะ ดุมเลยดุมดุมดุม
ไอ้ปลื้อทำมาต้องบททูทำให้น่ารักฟิน
เออ
เออยศก็น่ารัก
ถึงเอามันจะแลบลิ้นน้อยๆตีตีก่อนตีก่อนตีแลบ ตี เลยเหรอ
ว่าไม่ใจเชื่อแหละ
ไอ้เลยอ่ะ
แล่นแหละ
ไม่จริงอะไรเสื้อ มันจะดุมก่อนก่อนที่มันนี่กินนั้นมันจะดุมก่อนว่ามันกินได้ไหม
เออ
ใช่ไหมปีต้มรักใช่ไหม
มันดุมซาบโกนเลยยศ
เออมันดุมจับก่อน
ไม่ มันไม่
เออมึง
มันดุมโกนเลยแต่ว่าเด็กไม่ได้ต้อง
ดูก่อน
คือมันใจจมูกพวกนี้มันดับกลิ่น
โอ้จะมุกกินก่อน
ทั่วประสาทมัน
เอ็นักมวยมาแต่ไหนแม่กองเจียนี่จัดเจนเลยเอาเสื้อลายแย่เคี้ยวมันนั่งเคี้ยวปลา
เออ แย่เคี้ยวมันหนังเคี้ยวปลา
โดแย่เคี้ยวมันนั่งเคี้ยวปลา
แย่เคี้ยวหนังเคี้ยวปลา
โดดังทางปลาเสื่อมลนดังทางปลาเสื่อมลนมันพาให้คนกลัว
ปลาเสื่อมบนพายคนกลัวตั้งปลาเสื่อมลนพาให้คนกลัว
ไอ้ได้คนมันกลัว ได้ โอ้ยยอดทำดีกันวันนี้
โอ้ทำดีเป็นไปได้ปีน
ยอดทำดีกัน
เออ
ถ้ามันคนกลัวใช่ไหมนี่
เออกลัวปีน
นี่มันคนกลัว ใช่ยอด
นั่นแหละนี่แล้วมึงกลัวเสื้อซึ่งมันจะวานเบื่อหลาวว่ากลัวตรงถอยป่ะ
เอาดอก
เอาโดแล้ว
นมัสการไม่ถึงแต่เจ้าอาวาส ต้องมีเหนิน
ได้แล้วนะ กูร้านนั้นไม่ตึงปัดลุงแต่ว่าไม่จบวันนี้ตัวเดียว
ได้แล้ว
นี่คือว่าโปรเลได้ปรบมือที่เพลงตับ